สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ ผมก็สิเข้ามานะครับ พูดถึงเรื่องนะครับการระเบิดหัวมันนะครับการระเบิดหัวมันเนี่ย นะครับ บางคนว่าปลูกไปแล้วนะครับปลูกไปแล้ว2 เดือน 3 เดือนนะครับหัวมันบ่มีเพิ่นว่า เฮาสิแก้ไขมีวิธีแก้ไขหรือว่ามีสูตรปุ๋ย ที่ระเบิดหัวมันเนี่ย แบบใดนะครับผมการปลูกมันเนี่ยนะครับผมยืดเยื้อมาจนถึงอายุ3 เดือนนะครับ2 เดือนกว่า3 เดือนแล้ว หัวมันยังบ่มีนะครับแต่ว่ามันก็จะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ ประมาณ3 เดือน 4 เดือนนะครับจึงจะเริ่มมีหัวนะครับแต่ว่านะครับสายพันธุ์ที่ปลูกพวกตระกูลระยองนะครับบ่ว่าจะเป็นตระกูลระยองระยอง11ระยอง4หรือว่า พัน81นะครับถ้าอายุ3 เดือนแล้ว น่าจะมีหัวเบิดแล้วนะครับเริ่มจะมีหัวเบิดแล้วนะครับเปลี่ยนจากรากเป็นหัวแล้วนะครับเทคนิคนะครับ การที่เฮาจะระเบิดหัวมันนะครับหรือว่าจะใส่เนี่ยเพื่อว่าเร่งนะครับให้มันเฮาเนี่ย เป็นหัว นะครับการเร่งหัวมันให้เป็นหัวเพื่อเพิ่มผลผลิตนะครับอย่าปล่อยให้อายุมันโดนเกินไปมันหลายเกินไปนะครับผม เฮ็ดจังไดกะสร้างนะครับเฮ็ดจังไดกะสร้างภายในระยะเวลาบ่ให้เกิน4 เดือนนะครับหัวมันต้องมาเต็มแล้ว นะครับผม ภายในระยะเวลา อายุมันเนี่ยบ่ให้เกิน4 เดือนหัวมันเนี่ยต้องมี อย่างน้อยๆแล้วนะครับถ้าฮอด4 เดือนแล้วเนี่ย ไปขวดเบิ่งเนี่ย หัวมันเฮานี่อย่างบ่มีเลยนี่ก็ต้องให้ได้เป็นขวดM100แล้วนะครับพี่น้อง เพราะว่าผลผลิตของเฮาเนี่ยจังสิได้นะครับอย่างน้อยๆนี่7-8 ตัน7 ตันถึง10 ตันต่อไร่จังสิเฮ็ดได้จังสิสามารถเฮ็ดได้ นะครับมันจังจะเป็นไปได้แต่ว่าอายุมัน 3-4 เดือนแล้วนี่หัวมันยังขอรอแค่แลอยู่นี่นะครับผม มันเป็นไปบ่ได้ว่าเฮาปลูกมันแล้วนี่ไร่หนึ่งสิตก7 ถึง 10 ตันได้การเร่งนะครับการเร่ง มันจะมีช่วงจังหวะในการใส่ปุ๋ยนะครับ ในช่วงจังหวะในการใส่ปุ๋ยครับพี่น้อง การเฮ็ดไร่มันมวนว่าเฮาเสียบแล้วมันสิแล้วเด้นะครับเสียบมันแล้วนี่รอแค่ว่าผลผลิตเฮาอย่างเดียวมันบ่แม่นนะครับมันต้องมีจังหวะแล้วก็ช่วงจังหวะที่เฮาระเบิดหัวนะครับ คือผมเว้าเนี่ยแหละนะครับเฮ็ดจังไดก็สร้างนะครับเฮาใส่ปุ๋ยไปตามขั้นตอนที่ผมบอกมีหลายๆสูตรนะครับที่ผมได้ศึกษามาแล้วก็ได้ทดลองทดสอบมาแล้วนะครับใส่ได้ผลที่ผมลงไปในคลิปหลายๆคลิปแล้วกะนะครับแล้วกะเขาไปศึกษากับอาจารย์หลายๆท่านนะครับที่เพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นมีความเชี่ยวชาญในการปลูกมันนะครับแล้วก็อัตราต่อไร่สูงนะครับผมจะเอา เป็นสูตร ของอาจารย์แต่ละท่านนี่มาลง แต่นะครับผมต้องเข้าไปเบิ่งนะครับว่ามันได้ผลคือเพิ่นเว้าบ่ม่วนว่าเพิ่นเว้าไปซื่อๆนะครับและก็ถ้าตัวใดที่ได้ผลนะครับ ผมก็จะเอามาลงก็สิขอสูตรนำเพิ่นมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ การที่ เฮาเนี่ยจะต้องนะครับระเบิดหัวมัน นะครับหรือว่าเฮ็ดใส่ปุ๋ยเฮ็ดจังไดให้หัวมันนะครับเพิ่น หัวใหญ่นะครับ ออกหัวแล้วนะครับอายุ4 เดือนนี่นะครับต้องมาเต็มแล้วหัวมันนะครับ ตัวนี้นะครับมันไฮ่นานะครับอายุ3 เดือนนะครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่ง ตั้งแต่เสียบมานี่นะครับผมหัวตะมีฝนมานี่มือที่ผมมาทายนี่แหละนะครับ แต่ว่าเฮาบำรุงจังได ดินตัวนี้เป็นดินแข็งดินเหนียวนะครับเป็นดินเหนียวนะครับหลังจากเสียบไปแล้วเนี่ย เกิดยากนะครับเกิดยากแต่เฮากะ ใส่ในระบบการฉีดเอานะครับฉีดน้ำนะครับผสมปุ๋ย ใส่ ถังฉีดนี่แหละครับบำรุงดูแลรักษาไปเรื่อยๆนะครับแต่ผู้ใดเคยเฮ็ดแล้วก็สิมีประสบการณ์ในการเฮ็ดก็สิ ฮู้จักนะครับใส่ปุ๋ยรองพื้นไว้นะครับ ใส่ปุ๋ยรองพื้นไว้เฮาก็ฉีดไปเรื่อยๆนะครับให้มีธาตุอาหาร บาง ท่านนี่ปลูกไปแล้วยังบ่ทันได้มีนะครับบ่ทันได้มี หัวอยู่นะครับอายุ2-3 เดือนแล้วเพิ่นว่านะครับก็เลยสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ เร่งหัวมันก็เร่งบ่ยากนะครับถ้ามันสมบูรณ์นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมสิขวดให้เบิ่งหัวมันนะครับอายุ3 เดือนนี่นะครับหัวสิมาเต็มซ้ำใดนะครับเนี่ยครับ เงาเนี่ย ครับฝนตกมากอะ บ่ค่อยซุ่มปานใดดอกครับพี่น้อง นะครับบ่ค่อยซุ่มปานใด นะครับ ต้องมีหัวแล้วนะครับ เนี่ยครับพี่น้องก็ถือว่าใหญ่อะเด้นี่3 เดือนนี่ถือว่าใหญ่ละครับ ก็พอเริ่มมีหัวแน่นะครับ นี่ครับมอนว่าพอเริ่มมีหัวละเป็นหัวแล้วนะครับทอขวดเอ็มลอยแล้วนะครับพี่น้อง เนี่ย การใส่ปุ๋ยนี่นะครับใส่ปุ๋ยเนี่ยเขาต้องใส่ หลังจาก ช่วงอายุ ถ้าเป็นมันหน้าเนี่ย2 เดือนครึ่งนี่เริ่มใส่แล้วนะครับระเบิดหัวการใส่ระเบิดหัวเนี่ยพี่น้องนะครับ ตัวที่ระเบิดหัวดีที่สุดนะครับ ก็คือ 1 0060 2ต้องผสมปุ๋ย4600หรือสูตร15นะครับผมหรือสูตร15นะครับเพื่อกระตุ้นการเจริญเติบโต ของใบลำต้นนะครับ หลักกะราก หลักกะหัวนะครับใต้ดิน นะครับจึงจะเฮ็ดให้ มันนี่มีธาตุอาหารแล้วก็มีการ กระตุ้นให้เพิ่นระเบิดหัวไปในช่วง ระยะอายุบ่ให้เกิน4 เดือนเราต้องมีหัวแล้วนะครับเราต้องได้มาเต็มแล้วนะครับ พี่น้อง เนี่ยครับก็หัวมันก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง หัวใหญ่เท่าขวดเอ็มร้อยแล้วนะครับ ต้องใส่ปุ๋ย เอาปุ๋ยสูตร15ก็ได้ครับพี่น้องปุ๋ยสูตร15มาผสมกันกับปุ๋ย4600ถ้ามันแรงนะครับ ให้ซื้อปุ๋ยเกตมา ปุ๋ยเกต สูตร15 15ก็ได้ แล้วก็นำมาผสมกับสูตร0060เป็นปุ๋ยเกตแล้วก็เอามาละลายน้ำฉีดนะครับผม เอามาละลายน้ำฉีด เพราะว่าเขา ฉีด ลงน้ำโข้นเงาแล้วก็ใส่ใบใส่ลำต้นนะครับให้เพิ่นมีการเจริญเติบโตไปพร้อม แต่ถ้าเขาใส่ปุ๋ย40ถ้าเขาใส่ปุ๋ย0060ปุ๋ยโพแทสเซียมเลย จะเฮ็ดให้มันนี่ลงหัวแต่ว่าการเจริญเติบโตของนะครับ ของมันเนี่ยจะหยุด ต้นสิบ่ใหญ่บ่สูงบ่สัดบ่พุ่งแล้วนะครับถ้าเขาใส่0060ตัวเดียว ผมจะแนะนำให้ใส่4600หรือนะครับสูตร15ผสมเข้าไปนำนะครับ ผสมเข้าไปนำ เพื่อให้เพิ่น มีการเจริญเติบโตทั้งใบทั้งต้นให้เพิ่นแท่งยอดแท่งใบขึ้นไปนำนะครับให้เพิ่นอุดมสมบูรณ์ไปด้วย ทั้งต้น ทั้งหัว นะครับให้นำปุ๋ย2อย่างนี่มาผสมใส่กัน นะครับการระเบิดหัวนี่นะครับพี่น้อง ใส่เทคนิคก็คือ สิบอกเทคนิค ให้พี่น้องนะครับถ้าสมมุติว่าเขาส่งเอานี่เนาะ ปุ๋ยยูเรียนะครับ ในรูปแบบปุ๋ยเกต ซ้อนหนึ่ง แล้วก็ปุ๋ย0060 2ซ้อน นำมาละลายน้ำแล้วก็ฉีดใส่ใบแล้วก็ลงน้ำโข้นเงานะครับ ลงน้ำโข้นเงานะครับให้ใส่น้ำโข้นเงาลักษณะนี้นะครับฉีดลงแล้วก็ฉีดใส่ใบ นะครับเพื่อกระตุ้นให้เพิ่นมีการเจริญเติบโตทั้งใบน้ำให้แท่งยอดแท่งใบไป แล้วก็ บำรุงหัวไปน้ำนะครับพี่น้องให้บำรุงหัวระเบิดหัวไปน้ำเพื่อจะสร้างแป้งนะครับ น้ำหนักดี หัวมันใหญ่ นะครับ หัวมันใหญ่ขยายตัวได้ดี อย่าให้เพิ่นหยุดชะงัก บางท่านบางคนถึงอายุ3เดือน4เดือนสิระเบิดหัวไปเอาแต่0060มาใส่ นะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้มันเนี่ยบ่ใหญ่ต้นบ่ใหญ่มันจากลังแล้วก็ลงหัว ต้นเฮาก็บ่ได้ขยายพันธุ์ไปปีหน้า นะครับเฮาต้องศึกษานะครับถ้าบ่ฮู้ก็เข้าไปเบิ่งในคลิปนะครับต่างๆที่ผมแนะนำนะครับผมนี่คือการแก้ปัญหานะครับคือการแก้ปัญหาที่หัวมันบ่ลงหัวฉีดปุ๋ยมาตลอดเพิ่นว่านะครับถ้าผู้ใดได้ ฟังผู้ใดสิคอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวเขามาเบิ่งคลิปนี้นะครับผมก็สิตอบไปเลยนะครับ ให้นำปุ๋ย0060นี่นะครับ0060ผสมกันกับปุ๋ยยูเรียนะครับผสมปุ๋ยกับปุ๋ยยูเรีย ถ้าฝนตกหรือว่ามีความชื้นนะครับพี่น้องก็สามารถนำมาใส่ได้เด้อครับพี่น้องเด้อเป็นปุ๋ยเม็ด เป็นปุ๋ยเม็ดก็ใส่ได้คือกันนะครับให้นำปุ๋ย0060หรือ ปุ๋ย0060แล้วก็ผสมกันกับปุ๋ยสูตร15ก็ได้นะครับเฮ็ดเป็น2ต่อ1ครับพี่น้อง ตวงกันเป็น2ต่อ1แล้วก็เอาน้ำมาหยอดน้ำโค่นต้นนะครับผมมาหยอดน้ำโค่นต้นได้ หรือว่าเป็นปุ๋ยยูเรีย4600นะครับ ก็2ต่อ1คือกันนะครับ2ต่อ1ก็คือปุ๋ยยูเรีย1ส่วนนะครับ ปุ๋ย0060ปุ๋ยระเบิดหัวนี่2ส่วนครับพี่น้อง แล้วก็นำมาหยอดตามโค่นต้นนะครับ เอาช้อนแกงเขาเนี่ยนะครับตักหยอดก็ได้นะครับ หยอดลงไปตามเงาเนี่ยนะครับตามเงาเนี่ย เฮากะกบไว้ นะครับถ้าย่านฝนตกสะล่างนี้นะครับ หรือว่าหยอดใส่น้ำโข้นเงาก็ได้นะครับถ้ามีความชื้นแล้วนะครับคือฝนตกเนี่ยนะครับก็จะมีความชื้นแน่นะครับเพิ่นก็สิ ปุ๋ยก็สิละลายนะครับพืชเฮาก็สามารถดึงไปกินได้นะครับแต่ว่าในช่วงนี้ผมอยากแนะนำให้เป็นฉีดทั้งใบดีกว่านะครับฉีดทั้งใบดีกว่าเป็นอย่างที่ ฝนตกลงมาพอดี นะครับ เพราะว่าในระยะเวลาที่ปลูกมันมานี่ถ้าเป็นมันไร่นานี่พี่น้อง มันสิแห้งสิแล้งนะครับแต่ว่าในช่วงนี้ถ้าฝนตกลงมาแน่นะครับใบเพิ่น บอกง่ายๆว่ามีความชื้นนะครับฝนตกลงมาใส่แล้วนะครับการเจริญเติบโตจะดีนะครับให้ฉีดใส่ทั้งใบนะครับถ้าผู้ใด มีสารจับใบกับผสมเข้าไปแน่นะครับเฮ็ดให้เพิ่นจับใบให้พืชเฮากินได้ง่ายนะครับบ่มันจังบ่ไหลหนีนะครับจากน้ำฝนนะครับ มีหลายๆอย่างเทคนิคหลายๆอย่างนะครับตัวใดที่บ่เข้าใจจังคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับพี่น้องครับการระเบิดหัวในช่วงอายุ อย่าให้เกิน4เดือนหัวต้องมาเต็มแล้วนะครับหัวต้องมาเต็มแล้วถ้าเกิน4เดือนไปแล้วหัวมันเนี่ย แสดงว่าสายพันธุ์นั่นเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับปกติปลูกมันเนี่ยอายุมัน4เดือนแต่เขาบำรุงมาป่านนี้แล้วนี่ มันต้องได้นะครับอย่างน้อยๆเนี่ย ต้อง ขวดเบิงนี่หัวมันต้องอยู่ประมาณขวด M100 ครับพี่น้อง อัตราต่อไร่มันจังสิได้สูงนะครับจังสิได้หลาย แต่ว่าถ้า4เดือนแล้วยังบ่ทันได้มีหัวนี่ นะครับ บ่เกินไร่แต่มันเฮาเล็งคักๆก็บ่เกินไร่ละ 3-4 ตันครับพี่น้องนะฮะแต่ว่าถ้ามา หัวมันนี่ อยู่ประมาณขวด M100 นะครับ บ่เกินอายุ4เดือนนี่นะครับได้แน่นอนครับ7-10 ตันต่อไร่นะครับ ระยะห่างการปลูกก็คือ80นะครับ80นะครับเอาประมาณนี้นะครับบ่ให้เกินนี้นะครับหรือว่าบ่ให้น้อยกว่านี้นะครับเอาประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะครับเฮาจังจะ โอเคในการ ผลผลิตของเฮานะครับ ก็บ่ห่างเกินไปบ่ถี่เกินไปครับพี่น้องนะครับการแก้ปัญหาก็คือระเบิดหัวมันเนี่ยอย่าผสมตั้งแต่0060อย่างเดียวครับ เฮาต้องผสมสูตร15เข้าไปนำแน่นะครับผสมสูตร15ก็ได้ หรือว่า4600ก็ได้นะครับผมมาปรับใส่นะครับเพื่อว่าให้เพิ่นได้กระตุ้นการเจริญเติบโตของยอดของใบไปนำนะครับเพื่อแท่งยอดแท่งใบให้เพิ่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ เพิ่นก็สิลงหัวด้วยปุ๋ย 0060 เพราะว่าผลผลิตของเฮาก็คือเอาหัวมัน แล้วก็ต้องได้ลำเพื่อขยายพันธุ์ต่อปีหน้านะครับผม ถ้าผู้ใดฟังแล้วบ่เข้าใจจั่งใดจั่งคอมเมนต์เข้ามาถามเด้อพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งคลิปให้จบซะก่อนนะครับ การระเบิดหัวมัน ถ้าหัวมันผู้ใดยังบ่ทันได้มีนะครับ ให้ใส่สูตรนี้เด้อ หลังจากมันไปแล้วอายุ 3 เดือนนี่เฮาระเบิดไปเลยนะครับ ใส่ปุ๋ยระเบิดไปเลย ระเบิดหัวมันนะครับ เพื่อสร้างแป้งนะครับ บางเทื่อดินเฮาเนี่ยมันเสื่อมสภาพ หรือว่ามันบ่มีธาตุอาหารนะครับ หรือว่าบ่มีโพแทสเซียมที่จะ มันบ่มีหลายนะครับ หัวมันเฮาเลยหัวน้อยนะครับ เฮาจำเป็นต้องใส่ปุ๋ย ถ้าบ่ใส่ปุ๋ยก็บ่ใหญ่นะครับ หัวบ่ใหญ่ หัวบ่ดกนะครับ น้ำหนักก็บ่ดีนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งก็น้อยนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็จบไว้เพียงส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจหยังก็จั่งคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับ ครับ ผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ